สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก คลิปนี้นะคะ ก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์นะของชาวพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ ดูดวงความรักความสัมพันธ์ทั่วไป นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ การดูแบบนี้เป็นการอ่านแบบ general readings นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่ง ไม่แนะนำให้เอาการอ่านหน้าไพ่ไปตัดสินใดๆเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นการส่วนตัวนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมือนดูหนังดูละครเรื่องหนึ่งสะท้อนชีวิตสังคม เนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ ในสถานการณ์ทางด้านของคนราศีพิจิกเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะที่ดำเนินอยู่หรือว่าที่ผ่านมานะคะ เรามองเห็นว่า คือคุณได้ไพ่7คทานะคะ แล้วก็เป็น Page of Wands Hermit นะ แล้วก็เป็น8คทานะคะ แล้วก็เป็น Page of Cups แล้วก็เป็น Nine of Cups เอ้ย <laughs> Nine of Pentacles นะคะ นะ ทีนี้เนี่ย เราดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก มีความสัมพันธ์หรือว่ามีความรักกับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือเปล่านะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะสลับข้างกันได้นะ ตอนนี้คุณอาจจะมี ความสัมพันธ์กับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชอบคุณมากนะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ เขาไม่ได้อยู่กับคุณตลอดนะ คนคนนี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาแบบเดินทางไปไปมาๆนะคะ อาจจะอยู่กันคนละจังหวัด หรือว่าอาจจะอยู่กันคนละบ้าน นะ แต่เขามีความพยายามนะคะที่จะมาหาคุณ คนคนนี้เนี่ยมองดูแล้วเนี่ยมันเหมือนเขาเองนะคะ ก็มี ใครหรือว่าอาจจะมี คนรักหรือว่าคนที่เขาคบอยู่แบบเงียบๆ คือคนของเขาแบบเงียบๆเนี่ยดูแล้วเหมือนเขาเองก็มีคนของเขาอยู่เงียบๆเหมือนอยู่เหมือนกันนะคะ คือคุณเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า คนที่คุณคบอยู่เนี่ยเขามีใครบางคนอยู่หรือเปล่านะ เขาโสดหรือเปล่าหรือเขา มีเจ้าของแล้วนะคะ คุณเองเขาอาจจะพรีเซนต์ตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นคนโสดนะ แต่มองดูแล้วเนี่ยมันเหมือนเขามีความสัมพันธ์ลับๆหรือว่าเงียบๆอยู่นะคะ โดยที่เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกคุณนะ คุณกับเขาเองในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย ตัวคุณเองก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ไป เหมือนกับว่าไป จะต้องมาอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ เหมือนกับว่าคุณเองก็มีโลกส่วนตัวสูงนะ บางครั้งเนี่ยก็เจอกันบ้าง หรือว่ามาพบกันบ้าง แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ คุณก็มีความสุขของคุณในแบบที่คุณเป็น นะ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาก็อาจจะ เหมือนกับว่า ชอบคุณในตัวที่ในความที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าติดตามนะ เขาค่อนข้างที่จะชอบคุณทีเดียวนะคะ สำหรับ คนรักที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์กับคุณครั้งนี้นะคะ ทีนี้มาดูในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ว่าในฝั่งของคนรักของชาวพิจิกเนี่ย สถานการณ์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็ได้เปิดไพ่ไว้แล้วนะ ในฝั่งของเขานะคะ เขาก็ได้เป็นไพ่7คทาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็น10คทานะ เป็นควีนเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นเพจเหรียญ แล้วก็เป็น9ถ้วย แล้วก็เป็น Three of Swords นะคะ ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนเขาเองกับคุณนะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ Three Relationship หรือเปล่าคะ Third Party Relationship หรือว่าเป็นการคบซ้อนนะคะ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะ สามารถที่จะสลับกันได้ คือถ้าเป็นฝั่งเขาเนี่ยมันเหมือนตัวเขาเองนะคะ อาจจะคบใครบางคนซึ่ง มีฐานะนะอาจจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่มีฐานะมากกว่าเขานะคะ มีอายุมากกว่าเขา แล้วเขาเองเนี่ยอาจจะต้อง พึ่งพาหรือว่าต้องการ ความหรือว่าการ support จากคนคนนี้นะ มัน ความสัมพันธ์ที่เขามีกับ คนของเขาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยในความสัมพันธ์แบบนั้นนะ มันเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนคนรักของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบงการเขาพอสมควรนะ เป็นคนที่ชอบออกคำสั่งนะ ควบคุมเขาเหมือนกันนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ กับคนรักของเขานะคะ หรือคนที่เขาคบอยู่แบบเงียบๆ หรืออาจจะไม่ได้บอกคุณ นะคะ แต่เวลาที่คนคนนี้เขาอยู่กับคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความสุข นะ คืออยู่กับคุณไม่ว่าจะ มีความสัมพันธ์กันนะคะ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปกินด้วยกัน ไปดื่มด้วยกัน เวลาที่ใช้อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขมากนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณนะ แล้วไพ่Three of Swords มันก็ขึ้นเห็นไหมคะ มันเหมือนกับว่า ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นการคบซ้อนนะ ซึ่งมีทั้งคนของเขาแล้วก็มีคุณนะ แต่เรามองว่าเวลาที่คนคนนี้เขาอยู่กับคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ มากทีเดียวนะคะ เวลาที่เปรียบเทียบกันกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย คือมันต่างกันนะคะ ดูนะคะ ไพ่10 คทาเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับ10กับ9ถ้วยเลยนะคะ คือมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงอะนะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเอนเอียงมาทางคุณนะ เขาค่อนข้างที่จะมีความรักให้คุณ แต่ทีนี้ว่าในการที่เขา ต้องอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันไม่สามารถที่จะตัดขาดได้ เพราะว่าเขายังต้องการการ support นะคะ จากคนคนนั้นอยู่นะ เพราะว่าเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีฐานะที่ดีนะ เขาอาจจะยังเป็นแค่เพจนะคะ ยังไม่ได้ การงานหรือฐานะอะไรเนี่ยของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีมาก เขาอาจจะต้องทำงานหาเงินนะ หรือไม่ก็ เขาเรียกว่าต้องการความก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าสถานะของเขานะ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะทิ้งทางฝั่งนั้นมาได้นะ ฝั่งนั้นหรือว่าคนรักของเขาเนี่ยอาจจะ support อยู่ทั้งทางด้านปัจจัยสี่แล้วในเรื่องของการงานด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะไปได้ทางใดทางหนึ่งโดยเด็ดขาดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ต่อไปเนี่ยมันจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะคะ เราก็ได้เปิดไพ่เอาไว้นะคะ มันก็จะมีไพ่เป็น High Priestess นะ เป็น Wheel of Fortune แล้วก็เป็น Ace of Swords นะคะ 3 ดาบก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีไพ่พระ แล้วก็มี ไพ่ 7 ดาบ นะคะ นะ มันเหมือนการ ใช่ไหมคะ มันเหมือนมีการที่จะต้อง move on นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย ในอนาคตต่อไปเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีการมี movement อะไรบางอย่าง มีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่จะ move on นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจเด็ดขาดนะ กับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ อาจจะตัดสินใจแบบเงียบๆนะ แล้วก็เดินออกไปนะ อาจจะเป็นการที่แบบเลิกกันแบบเงียบๆนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขานะคะ ขอโทษนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น6ดาบนะ พอดีมองไม่ค่อยเห็นนะ มันจะเป็น6ดาบนะคะ เหมือนกับว่าจะมีการ move on ออกไปนะ แล้วมันก็มีไพ่พระ ก็คือมันเหมือนกับว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีการตัดสินใจใน ทางที่ถูกต้องนะ มันอาจจะต้องดำเนินไปตามทำนองคลองธรรมหรือว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันจะต้องทำให้ถูกต้องนะคะ มันจะมีการเรียกร้องหรือว่าอะไรบางอย่างที่จะต้องทำให้ถูกต้อง มันเหมือนกับว่าจะต้องคบแบบ จะต้องตัดใครบางคนออกไปนะคะ ในความรักความสัมพันธ์แบบคบซ้อนเนี่ย แต่เราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น ฝ่ายใดนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นทางฝั่งคุณหรือฝั่งนู้นนะ มันก็อาจจะเกิดสลับกันได้นะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนหรือว่า นะ โชคชะตาชีวิตของแต่ละคนนะ Wheel of Fortune มาบอกว่ามันอาจจะมีการ ตัดสินใจที่เด็ดขาดเกิดขึ้นนะคะ จะต้องเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ เพราะว่าไพ่พระเนี่ยขึ้นมา confirm แล้วนะคะ มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะ ทำให้ เกิดการตัดสินใจนี้ขึ้นมา แล้วก็จะต้องมีคนเนี่ยเดินจากไปนะคะ แบบเงียบๆนะ ในอนาคตหรือว่าความสัมพันธ์นะคะ ต่อไป ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่นางฟ้าเนี่ยมีอะไรที่จะมาแนะนำนะคะ ให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้างนะคะ เราก็จับไพ่ได้แล้วนะ ไพ่อยากจะบอกว่านะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย อยากให้คุณนะคะ หรือว่าทางฝั่งใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีการพูดคุยกันนะ มี communication นะคะ อย่าไปกลัวที่จะเกิดผลลัพธ์หรือว่าเกิดอะไรที่จากการคุยกันแล้วมันอาจจะทำให้เกิดความทุกข์นะ คุณไม่ต้องไปกลัวนะคะ แล้ว ถ้าตัดสินใจแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องมีเหตุผลนะ จะต้องคุยกันในแบบที่เป็นเหตุเป็นผล และต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะทำให้คุณทุกข์ หรือว่าสิ่งนั้นจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ คุณจะต้องให้ความเห็นอกเห็นใจกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ คุณจะต้องไม่ใช้อารมณ์นะคะ ในการตัดสินใจครั้งนี้นะ แล้วถ้าคุณมีความเครียดนะคะ หรือว่า มีความทุกข์เนี่ยที่เกิดจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย ไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณต้องรีแลกซ์นะคะ คุณต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้าง ใช้ความคิดที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะคะ แล้วก็ รีแลกซ์นะ ไปผ่อนคลาย ไปออกกำลังกายนะคะ หรือว่าดูแลตัวเองนะ อย่าไป ใช้อารมณ์นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย ไพ่อยากจะออกมาบอกแบบนั้นนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย คุณควรจะใช้เหตุและผล นะคะ ในการที่จะตัดสินใจแล้วก็เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ใน เหมือนกับว่าเหตุผลของเขาคุณก็ต้องพยายามเข้าใจต้องยอมรับด้วยนะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คุณจะต้องยอมรับให้ได้นะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ย มันจะทำให้คุณมีความทุกข์นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าลัคนาราศีอะไรนะคะที่มีอิทธิพลหรือว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ นะเราก็จะเปิดไพ่นะจะมีเป็นราศีกุมนะคะราศีมิถุนแล้วก็ราศีธนูนะกุมมิถุนแล้วก็ธนูนะคะจะมีอิทธิพลแล้วก็เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะในช่วงของเดือนนี้นะค่ะก็สำหรับคนชาวพิจิกนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ นะอะไรที่มันจะเกิดขึ้นคุณก็ต้องมีสตินะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นรูปใดก็ตาม นะขอให้มีความสุขแล้วก็สมความปรารถนาทุกประการนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ